เต้ย จรินทร์พรกับการตัดหน้าม้าสุดแบ๊วที่เห็นแล้วมันหนุบหนิบในใจ หน้าเด็กตลอดกาลต้องยกให้เธอ นางเอกตัวเล็ก เต้ย จรินทร์พร ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่หน้าใสๆในวันนี้ก็ไม่แตกต่างเลย กับหน้าใสๆของเน็ตไอดอลยุคบุกเบิกในวันวาน ยิ่งล่าสุดที่สาวเต้ยตัดสินใจตัดหน้าม้าทรงใหม่อีกครั้ง ก็ยิ่งทำให้แฟนคลับตะลึง เพราะว่าทั้งสวยทั้งแบ๊ว แถมที่เด็กอยู่แล้วก็ยังดูเด็กลงไปอีกหลายปี งานนี้เสียงชมจากแฟนคลับสนั่น จากนี้เลิกเรียกพี่เต้ยละ ขอเรียกน้องเต้ยเลยละกัน